เมื่อก่อน19ไร่ได้เท่าไหร่
ก็ได้ประมาณ16 17เกียนอะไรแบบเนี้ย
คืออดีตเนี่ยตอนไม่รู้จัก 4Tree เนี่ยนะ
ไม่ใช่รู้
ได้17
ประมาณนั้นมันได้ไร่ละประมาณ70ถัง
ไม่ถึงเกวียน
80 ถังไม่ถึง
แล้วพอใช้ 4Tree
ก็ได้ก็19ไร่มันได้ไป20เกียนกับอีก16ถังกับอีก2เกียนบ้าน
เดี๋ยว
อย่างเงี้ย
19ไร่มันทะลุ20เกวียนได้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วใช้อะไร
ก็ใช้เนี่ยไอโพตีนี่แหละ เราผสมกันกับไอยาเพียยาหนอน
แล้ว ซองนี้ป่ะ
นี่แหละ
แล้วของแม่เนี่ย19ไร่แม่ใช้ไปกี่ซอง
ก็19ไร่ ไอเนี้ยนะประมาณ2ซอง ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยไม่เอาละ
19 ไร่นี่จนจบเลยนะใช้2ซอง
ไม่จบ
ไม่ใช่ไม่จบ
ไม่จบ
ไม่จบครั้งเดียวสิ
ครั้งเดียว
ให้ได้สองซอง
ครั้งละ2 ซอง
อ่าแหละ
ก็ตกไร่ละ10ไร่ซอง
อ่า
ก็เฉลี่ยว่า20ไร่
อ่า
19ไร่ใช้2ซอง
อ่า
รอบละ2ซอง
อ่า
ปลูก3เดือน
3 เดือน
อ่า
เดือนละครั้ง
ครับ
นั่นแหละ
ก็เท่ากับว่านาข้าวเนี่ยเราก็ฉีดประมาณ3ครั้งเนี่ยขั้นต่ำ
อย่างมากก็เกิน4
อ่า
ครั้ง
นั่นแหละประมาณนั้น
ขยันหน่อยก็ 4ครั้ง
4 ครั้ง
นั่นแหละ
เยี่ยมเลยเมื่อก่อนที่จะรู้จัก 4Tree เนี่ย30ไร่ใช้ยาฆ่าแมลง2ขวด
2 ขวด
ต่อครั้ง
อ๋อ
ต่อครั้ง
ยาฆ่าเชื้อราก็2ขวด
อ่า ต้องเตรียมมางั้น
แต่หลังจากใช้ 4Tree แล้วล่ะ
ขวดเดียว
แล้วไปลดมันขนาดนั้น
เอาก็มันไม่เป็นไรอ่ะเราก็ใช้อย่างนั้น
ก็เท่ากับประหยั
เราจะซื้อไปไม่เปลืองตังค์อ่ะ
ดยาไป กี่ขวดต่อครั้ง
ก็2 ขวด
ครึ่งหนึ่งป่ะ
ครึ่งต่อครึ่งดิ
ประหยัดยาเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลย
เราคิดแล้วตีถั่วเฉลี่ยแล้วประมาณไร่ละ120 ถัง
ในอดีตเนี่ยตอนสาวๆเคยทำได้มา120ถัง
ไม่ได้
สาวๆก็ทำไม่ได้เลยแข็งแรงขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้าแล้วไปอยู่ไหนกันมา
ฮะ
ทำไมไม่มารีบรู้จัก 4Tree เขาทำได้ทะลุ
ไม่รู้ หนูเพิ่งแนะนำมาเนี่ย
ลูกเกวียนต่อไร่กันแบบโอ้ยยิ้มชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน้าเดี๋ยวพาผมไปดูนาหน่อย
ไม่เอา
ความภูมิใจของแม่อยู่ตรงไหนบ้าง
เนี่ยมันเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยหนูข้าวอ่ะไปทางนู้นยิ่งแน่นข้าวทางนู้นยิ่งดี
ยิ่งแน่นเลยข้าวสวยโรคเข้าไหม
ฮะ
โรค
โลกมันก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
นิดหน่อยตรงข้างนอก
ก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ยมันก็ไม่มีเนี่ยมันก็สวยเนี่ย
มันก็สวยมันก็อย่างนี้เนี่ย
อ้าวแล้วรุ่นที่แล้วเกี่ยวมาเนี่ยเม็ดสวยไหม
ก็สวย
น้ำหนักอ่ะ
น้ำหนักก็ดีอ่ะ
อ๋อข้าวก็เสมอเม็ดก็สวยน้ำหนักก็ดีโรคก็ไม่มีแมลงก็ไม่มี
ก็ดี ก็เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย
รับประกันกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะก็ยังไงอ่ะถ้าหากเราเองเราก็100%
เพราะเราใช้อยู่ใช่ไหม
เรารู้
การันตีเลยว่าข้าวล้นนาแน่ๆ100%
ใช่ก็เราทำเรารู้เราอยู่อะ
โอ้โห ใช่ใช่
ของเราได้ดีอะ แต่นี้คนอื่นเขาจะ
ก็
เชื่อเราหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้
ใช่
อย่างเงี้ย
ข้าวมันโกหกไม่เป็น
กันเนี่ย
โดนอะไรไปฉีดอะไรไปมันจะตอบสนองมาเลยมันไม่หลอกลวงเราแน่นอน
กันเนี่ย กันเนี่ยก็อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เขาก็เห็นกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับวันนี้ทีมงาน 4Tree นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่สนใจจะใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree นะครับสามารถติดต่อได้กับตัวแทนทั่วประเทศไทยเรายืนยันจากเกษตรกรทั่วประเทศไทยแล้วว่าถ้าคุณได้ใช้ 4Tree ในนาข้าวยืนยันแน่นอนว่าคุณจะได้ข้าวล้นนาแน่นอน ผลผลิตเพิ่มพูน ลดปุ๋ยลดสารเคมีที่เป็นพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยผลิตภัณฑ์ 4Tree ครับวันนี้ทีมงานขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ